สวัสดีผมชื่อเติร์ดผมเป็นนักเรียนธรรมดา แต่ในหัวของผมมีเสียงการ์ตูนเป็นร้อย ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
ทำอะไรอ่ะจะมันเป็ดเลยอ่ะ นี่หลบไปเลยนะ แค่เติร์ดมีความฝันอ่ะ เติร์ดผิดตรงไหนเหรอ เติร์ดทุกคนเริ่มมาจากศูนย์กันทั้งนั้นแหละ แกทำได้ เชื่อเราดิ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ช่วงนี้แกดูซึมๆนะ เรามีของมาให้แกลองว่ะ บอกเลยนะว่าหลุดไปคนละโลก ลองกับเราไหมเพื่อน ลองกับเราไหมเพื่อน
เราไม่ลองหรอก สู้ต่อไปสิ ความฝันของเราอยู่ตรงนั้น
ฮ่าได้เจอกันสักทีนะ
<laughs> พี่เติร์ดเสียงพี่เหมือนเป็ดเลยอะ อืม แต่จะว่าไปเสียงพี่ก็ไม่เหมือนใครดีนะเนี่ย
พ่อครับเดี๋ยวเติร์ดช่วย สักวันนะเติร์ดจะทำให้พ่อสบายให้ได้เลย
โอ้ยแค่เติร์ดกล้าฝันน่ะพ่อก็มีความสุขนะรู้ไหม และพ่อจะอยู่ข้างเติร์ดเสมอนะ เพื่อพ่อจะเป็นราชาแห่งกองขยะให้ได้เลย
ถึงจะมีปัญหามากเท่าไหร่ ผมจะกอดฝันแล้วไปให้ถึง
สู้ต่อไปสิ ความฝันของนายอยู่ตรงนั้น
กล้ากอดฝัน กล้าปฏิเสธคำว่าลอง